ค่ะส่วนกระทรวงพมนะคะคุณวราวุฒิศิลปอาชารัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์หรือว่ากระทรวงพมค่ะก็มีการสั่งการให้ความช่วยเหลือเหมือนกันนะคะซึ่งสั่งการผ่านทางท่านปลัดกระทรวงพมก็คือคุณอนุกูลปีดแก้วค่ะก็คือพื้นที่เชียงรายแล้วก็จังหวัดใกล้เคียงนะคะที่ประสบอุทกภัยอย่างหนักนะกระทรวงพมเนี่ยคือเขามีศูนย์มีสถาบันมีบ้านมีนิคมต่างๆนะคะในพื้นที่ที่ดูแลเด็กเล็กผู้สูงอายุคนพิการราษฎรบนพื้นที่สูงและก็ผู้ด้อยโอกาสค่ะพื้นที่เหล่านี้เขาก็เลยขอให้เปิดพื้นที่ทั้งหมดแล้วก็ช่วยกันทำความสะอาดเตรียมรองรับผู้ที่ประสบภัยให้สามารถมาพักพิงชั่วคราวในพื้นที่ของกระทรวงพมได้เพื่อเป็นพื้นที่ฉุกเฉินชั่วคราวก่อนนะคะหากมีปัญหาเร่งด่วนก็สามารถใช้สถานที่ซึ่งเป็นพื้นที่ของกระทรวงพมคือใช้ได้เลยไม่ต้องคำนึงว่าคุณมาจากหน่วยไหนหรืออะไรใช้ได้หมดทุกคนนะคะถ้ามีความประสงค์ก็สามารถเข้ามาใช้ได้เลยนะคะและย้ำว่าหากมีเรื่องเร่งด่วนฉุกเฉินเรามีสายด่วนพมหนึ่งสามศูนย์ศูนย์ของศูนย์เร่งรัดจัดการสวัสดิการประชาชนนะคะโดยแจ้งความช่วยเหลือเนี่ยได้ตลอด
ค่ะ อืม
ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ
ค่ะ
มาดูที่พักพิงชั่วคราวที่กระทรวงพมเขาเตรียมไว้นะคะมีสี่แห่งด้วยกันสี่แห่งนี้ก็จะสามารถช่วยรองรับผู้ที่ประสบอุทกภัยได้ประมาณหนึ่งร้อยหกสิบคนนะคะที่แรกก็คือศูนย์พัฒนาราษฎรบนพื้นที่สูงจังหวัดเชียงรายตรงนี้จะรองรับได้หกสิบคนอยู่ห่างจากที่จังหวัดเชียงรายเนี่ยสี่สิบกิโลเมตรนะคะสองก็คือบ้านพักเด็กและครอบครัวเชียงรายค่ะอันนี้เตรียมพร้อมรับเด็กนะรองรับได้สามสิบคนนะคะสามศูนย์เรียนรู้การพัฒนาสตรีและครอบครัวจังหวัดเชียงรายที่ตรงนี้รองรับได้หกสิบคนค่ะและที่สุดท้ายก็คือศูนย์คุ้มครองคนไร้ที่พึ่งจังหวัดเชียงรายที่นี้รองรับได้สิบคนนะคะ
ค่ะ